เคยสงสัยไหมว่านักดนตรีหาเงินกันยังไง นอกจากการขายเพลง บอกเลยว่ามีหลายทางมาก เมื่อก่อนอาจจะแค่ขายซีดี ออกทัวร์ concert แต่เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ลองฟังเรื่องของเบสดูสิ เบสเป็นนักกีตาร์ที่เล่นตามร้านอาหารมานาน จนวันหนึ่งเพื่อนแนะนำให้ลองทำเพลงลง YouTube เพื่อนเบสทำไมไม่ลองอัพเพลง cover ลง YouTube ดูอะเผื่อมีคนชอบ เบส จะ work เหรอวะ เราก็เล่นแต่เพลงคนอื่น ก็ลองดูไง ไม่เสียหายอะไรนี่นา เบสเลยลองทำดู ปรากฏว่ามีคนเข้ามาฟังเยอะมาก แถมยังมีคนติดต่อให้ไปสอนกีตาร์ออนไลน์อีกต่างหาก แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นอีกนะ อย่างเช่น ขายเพลงออนไลน์ตามแพลตฟอร์มต่างๆ ทำเพลงประกอบโฆษณา สอนดนตรี หรือแม้แต่live stream เล่นดนตรีให้คนดูแล้วรับบริจาค เห็นไหมว่าโอกาสมันมีอยู่รอบตัวเราจริงๆ สิ่งสำคัญคือต้องลองทำแล้วก็อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ถ้าใจรักในดนตรีจริงจัง ยังไงก็ต้องมีทางหาเงินจากมันได้แน่นอน สรุปคือ อย่ากลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆ หาช่องทางที่เหมาะกับตัวเอง แล้วความสำเร็จจะตามมาเอง